ครับสวัสดีครับทุกท่านครับ ที่ กำลังชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับผมปู่เนียรฅนเมืองพะเยาครับวันนี้ จะพาท่านมาศึกษาร่วมกันแบ่งปันความรู้ กับพระกำแพงซุ้มกอของจังหวัดกำแพงเพชร ที่มีหลายเนื้อหลายพิมพ์นะครับแล้วก็หลายกุนะครับ องค์แรกก็จะท่านดูพระซุ้มกอ พิมพ์ใหญ่มีลายกระหนกนะครับที่ตามเซียนเขากำหนดมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ในพระตระกูลของจังหวัดกำแพงเพชร คลิปนี้ จะมีพระ กำแพงลีลา แทรกให้ท่านดูสักองค์ครับว่าดูเนื้อหามวลสารเป็นไงอ๋อองค์นี้นะครับครับนี่ ท่านว่าถึงยุคไหมครับพระกำแพงลีลาเม็ดขนุนนะครับ ผมมีหลายองค์นะครับเอามาให้ท่านศึกษาร่วมกันแบ่งปันผู้สักหนึ่งองค์นะครับจากนั้นก็จะเป็นพระกำแพง ซุ้มกอเกือบทุกพิมพ์นะครับในคลิปนี้ ประมาณสิบห้านาทีนะครับให้ท่านศึกษาร่วมกันแบ่งปันความรู้ กับผมปู่เนียรฅนเมืองพะเยาคลิปนี้เป็นคลิปที่สิบสี่นะครับที่ทำขึ้น ขอบคุณทุกท่านครับที่ท่านติดตาม ทุกคลิปที่ท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับดูครับดูเนื้อหามวลสารครับนี่องค์นี้
ทำไมดีเจ
พระ
ชั่วโมงนี้
จะคมชัดนะครับถึง
ตอนนั้นเลยก็ไหนๆมันอารมณ์มันได้นะคุณผู้ฟังเราเห็น
จะสึกจะเก่าไงนะครับ แต่พระกุต้องมีคราบกุนะครับคราบกุคราบไข่ต้องมีนะครับ
เพลงที่ นะครับเริ่มต้น
ความเก่าต้องถึงนะครับทาเลี่ยมแป๊บ
ยิ้มนะครับตั้งแต่พิษณุโลกนะครับ
ก็ ไม่น่าใช่นะครับเพราะว่าพระนี้บางครั้งก็ไม่ได้ว่าปลอมนะครับแต่
ธนพล
เขาทำมากันตลอดไม่ถึงยุคนะครับ
ตุ้มจันทร์
เอาครับดู
ที่ตากฟ้ามีพิษณุโลกอยู่
เรามาดูองค์ต่อไปเอานี่ตามเซียนเขาว่านะนี้เป็น
สามแล้ว
เนื้อสีแดงครับนี่
ยี่สิบ
เซียนต้องว่าแบบนี้นะพิมพ์นะครับ
ที่นี่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก
ซุ้มม้วนซุ้มข้าง
เครือข่ายของฟัง
ซ้ายมือของเราต้องหนา
อรุณสวัสดิ์หลายๆท่าน
ขวามือของเราต้องบาง
นอนมาด้วยพี่หมู
เนื้อหนึกนุ่ม
ยังไม่นอนทำขนมอยู่ส่งรูปขนม
นี่พระกำแพงซุ้มกอพิมพ์ใหญ่มีลายกระหนกนะครับ
ข้าวเหนียวหน้าสังขยานะครับห่อใบตอง
นี่ครับตามตำราเซียนของเขาแต่จริงๆแล้วจุดตำหนิ
ชอบมากนะครับ แล้วก็ รวมไปถึงสวัสดีพี่สมพรด้วยนะจ๊ะนะครับ
เป็นที่ตัดสินไม่ได้นะครับเราต้องพิมพ์ทรงก็คือพระกำแพงซุ้มกอพิมพ์ทรงถูกต้อง
พี่วลีขอนแก่นส่งรูปมา
เหมือนกันหมดนะครับ
อันนี้ใช่
แล้วก็มีหลายกุนะครับตามที่
ผมไหมอันนี้ไม่ใช่ ทำไมใช้ชื่อขวัญน้ำมันพรายอ่ะ
เซียนเขากำหนด
คนที่ใช้ชื่อเฟซนี้นะครับเยอะมาก
มีประมาณห้าพิมพ์ครับพิมพ์ใหญ่มีกระหนกพิมพ์
เลยถึง
ใหญ่ไม่มีกระหนก
ขนาด
หรือซุ้มกอดำความจริงนี้ซุ้มกอดำไม่มีแต่ว่า
เอาชื่อ
ไม่มีกระหนกนะครับเดี๋ยวท่านลองดูนะครับคลิปนี้ท่านจะได้เห็นว่า
ผมบางทีเอารูปผมนะครับไปแปะนะครับ
ซุ้มกอ ซุ้มกอดำซุ้มกอแดงซุ้มกอแดง
อะไรรถอะไร
ไม่มีกระหนกก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มี
แล้วก็พอ ส่งตังมาก็ถึงขนาดว่าไม่ยอมจ่ายตังค์เขาก็ตามมาหาผมก็งง
อ่านี่อีกอีกกูหนึ่งครับท่านดูครับ เอ่อองค์นี้นี่เป็นพระแท้นะครับที่มาให้เอามาลงให้ท่านนะ
คุณ แจ้ง ละเรียบร้อย
เอ่อผ่านการวิเคราะห์ผ่านการ
แต่ที่แน่ของน้ำมันจริงๆนั่งอยู่นี่นะครับก็ยังไม่เชื่อ
ศึกษาร่วมกัน กับผู้รู้หลายๆท่านมาแล้วที่ผมเอามาลงนะครับ เพราะว่า
ถามผมผมจนผมไม่เชื่อเลยผมก็สงสัยผม
ในชุดเบญจภาคีนะครับ
แม่ผมผมใช่ผมไหม
ผมสะสมไว้เยอะนะครับให้
นั่งอย่างเงี้ยใช่ผมไหมนะฮะ
นี่ก็เป็นพระกำแพงซุ้มกอบางส่วนนะครับ ที่ เอามาศึกษาร่วมกันแบ่งปันความรู้
คุณผู้ฟังครับในชั่วโมงนี้นะครับ ขอบคุณให้กับชุดฟื้นฟูดูแลพืชทุกชนิดเลยนะครับข้าวเหนียวผลใหญ่รสชาติดีสีสวย
แล้วก็ เราจะมีการ รับเช่าพระด้วยครับเปิดให้เช่าด้วยนะครับ
เพิ่มผลผลิตนะครับ มีชุดเล็กครับประกอบไปด้วยโคโนสหนึ่งลิตร
ในคลิปต่อๆไปนะครับคลิปต่อไปเดี๋ยว
อัพ สองจุดห้ากรัมนะครับสิบซองราคาหกร้อยห้าสิบเก้าบาท
อีกคลิปเดียวนะครับอีกคลิปหนึ่งก็จะเป็นพระรอด ทุกพิมพ์จากนั้นก็
ฟอกกี้ห้าร้อยมิลลิลิตรฟรีไอ
จะเปิดแบ่งปันการเช่าพระแล้วก็
พีทีนะครับเก็บเงินปลายทาง
รับเช่าพระแต่ราคา
และชุดใหญ่ครับ
ชาวบ้านนะครับไม่ราคาสร้างตึกนะครับ
โคโนสหนึ่งลิตรสองขวดนะครับอัพยี่สิบห้ากรัมสิบซองราคา
พระทุกรุ่นทุกพิมพ์นะครับ อันนี้ก็อีกกลุ่มหนึ่งครับท่านดูนะครับ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับฟรีเก็บเงินปลายทางเช่นเดียวกันปลอดภัยกับผู้ใช้นะครับน้ำหนักดีสีสวยด้วย
ก็โปรด ใช้วิจารณ์ในการรับชมนะครับ ในการดูช่วยกัน
สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าสั่งซื้อที่เบอร์ศูนย์เก้าสี่
วิเคราะห์นะครับ ท่านเห็นแตกต่างไม่เป็นไรนะครับ เพราะเราต่างคนต่างศึกษานะครับ
ห้าหกสอง สี่สี่ห้าห้า นะครับ
พระพระ
ศูนย์เก้าสี่ ห้าหกสองสี่สี่ห้าห้าพิเศษช่วงนี้
ซุ้มกอเดี๋ยวดูไปเลยครับมี องค์สุดท้ายสำคัญสำคัญจะอยู่สุดท้ายที่
สั่งสินค้าโคโนสองขวดแถมฟรีเบียร์บริการเกษตรดี
ในหนังสือไม่มีนะครับผมเชื่อนะครับผมไม่เคยเห็นนะครับแต่ว่าเป็นพระแท้นะครับที่หากันยากที่สุดนะครับ
ส่วนลดสี่พันบาทแถมฟรีเบียร์ซี่
เดี๋ยวท่านได้ดูในคลิปนี้นะครับ
ผสมหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งได้เลยนะครับหนึ่งเซต
กุ ของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ
สั่งสินค้าสั่งฟรีลุ้นได้ในการจัดส่งสินค้านิดนึงนะครับเพราะทีมงาน
พระแต่กุมีมีเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกุทุ่งเศรษฐี กุวัดพระบรมธาตุ
จะส่งของประจำวันเสาร์เท่า
กุเจดีย์กลางทุ่งนะครับ
โดยชุดฟื้นฟูดูแลพืชทุกชนิดโคโนสคู่กับป๊อปอัพชุดเล็กหกร้อยห้าสิบหกบาทชุดใหญ่
กุวัดพิกุล หรือจะเป็นกุวัด ซุ้มกอนะครับ กุบ้านเศรษฐีนะครับ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาท เลือกชุดและโทรสั่งที่ศูนย์เก้าสี่
หรือว่ากุฤาษีกุวัดน้อย
ห้าหกสอง สี่สี่ห้าห้า
กุนาตาคำกุตาพุ่ม
ศูนย์เก้าสี่ ห้าหกสองสี่สี่ห้าห้า
กุวัด หนองลังกา กุ ห้วยยาง กุ คลองไผ่ กุ
ไม่น่าจะ
โนนม่วงยังมีเยอะนะครับที่ไม่ได้เอ่ยมาครับเออองค์นี้ท่านดูองค์นี้ครับนี่ซุ้มกอพิมพ์กลางนี้ไปที่ห้างพันทิพย์มาแล้วนะครับ
น้องเพิ่มสาวไทยนะครับ ศูนย์สองสี่สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์สามสามสามสี่
สามสิบปีก่อนครับ
เอส เอ็ม เอส สี่สองสองเก้าสี่ห้า
เออไปโต๊ะเล็กๆก็เอาโทรเรียกเซ็นมาว่าพิมพ์กลางถูกต้องบอกไม่ถึงศึกษาเอาไว้ศึกษาได้ครับให้เท่าไหร่
เชี่ยว
มาจากไหนครับผมบอกมาจากจังหวัดพะเยา อ๋อสามพันมาเสียเวลา <laughs> ผมผมผมยังไม่ไปโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ก็ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไปเดินมาเที่ยวเท่านั้น เออออกประตูห้างมามีคนมาเรียกอีกเออเมื่อกี้เห็นความกอไหม บอกกี้สามพันโอ้ยมาเสียเวลาเอาผมให้ห้าพันแล้วกันผมบอกไม่เอาครับผมไม่เป็นไรผมมีตังค่ารถอยู่บอกเงี้ย หลายปีแล้วครับนี่ประมาณสามสี่ห้าปีแล้วผมไปนะ ห้างพันทิพย์ให้สามพัน ผมก็ศึกษาผมก็รู้นะครับถ้าอยู่ที่คุณเท่าไหร่สุดท้ายจะขึ้นโบกแท็กซี่ แล้ว เพิ่มสองพันห้าพันมาเสียเวลาโอ้ไม่ไม่ถึงยุคไปถึงดอกผมไว้เก็บไว้ศึกษา ก็บอกไม่เป็นไรอยู่ขณะนี้ครับเรื่องพระเบญจภาคีเนี่ยผมชอบผมเก็บตลอดครับเอามาดู นี่อีกพิมพ์นะครับดูนี่พิมพ์กลางนะครับเมื่อกี้ก็พิมพ์กลางดู ดูเนื้อหามวลสารความเก่านะครับ พิมพ์ทรงเราอย่าไปพูดถึงครับมี นั่นนี่แบบเขากำหนดมาเอาไปก็ไม่ใช่นะครับบอกไม่ถูกสักทีอ่ะ แต่ที่ ปลอมแปลงกันได้คือ มวลสารความเก่าศึกษาเนื้อหามวลสารความเก่านะครับไม่ใช่ว่าเอาพระบางคนบอกพระเก่า เนื้อดินเก่ามาแกะแบบนี้ไม่ใช่นะครับลองดูครับ ต้องแบบนี้นะครับ นี่เห็นรากกลางครับเกาะติดแน่นนะครับ นี่ครับผมศึกษามาก็ สามสี่ห้าสิบปีสี่สามสิบสี่สิบปีแล้วครับตอนนี้ เรื่องเบญจภาคีนะครับผมเป็นคนที่เคารพและศรัทธามากพระเครื่องมีพุทธคุณนะครับ ดูเดี๋ยวดู วันนี้ดูกันหลายๆองค์นะครับ เอ่อ บางคนจะเห็นต่างเราก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ไม่ว่าไปนะครับต่างคนต่างศึกษามาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับผมปู่เนียรคนเมืองพะเยานะครับ ศึกษาพระเบญจภาคี แบบชอบเป็นชีวิตจิตใจนะครับวันวันไหนจะไม่ได้ส่องพระไม่ได้นะครับต้องส่องกันทุกวัน วันนี้เอาซุ้มกอมาให้ท่านได้ศึกษาร่วมกัน ที่ผมเก็บไว้บางส่วนนะครับนี่ซุ้มกอบางส่วนนะครับทุกพิมพ์แล้วดูพิมพ์นี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับ ท่านว่าเนื้อถึงไหมแบบนี้ ลองเนื้อหาแบบนี้นะครับปลอมมาทำไมครับแบบนี้ปลอมยังไงก็ไม่เข้าใจเนาะ ไม่ปลอมนะครับ ตามที่ผมศึกษานะครับต้องเราต้องใช้หลัก ความเป็นมาตรฐานของสากลนะครับ เนื้อดินเก่าๆยังไงต้องอธิบายได้นะครับไม่ใช่ว่าเริ่มแป๊ดมาโอ้เห็นชัด กระหนกเต็มนะครับพระอยู่ในกุ จุดตำหนิดูไม่ได้นะครับเออถ้าเป็นเหรียญปั๊มรุ่นใหม่ไม่ว่ากันนะครับ รุ่นก่อนเนี่ยเหรียญแกะแล้วก็ตัดข้างเลยข้างบอกยังดูตำหนิไม่ได้นะครับเออถ้าสมัยเป็นเดี๋ยวนี้ไม่ว่ากันอ้าวเออพระที่แปลกนะครับซุ้มกอที่แปลกนะครับบ่พระซุ้มกอเออสีสันตรงนี้เหมือนกับพระที่สมเด็จ ประมาณท่านรอห้าครับที่สร้างกันมานะครับ อันนี้ก็ เออเป็น เออมี เศษทองกากทองนะครับดูว่าเป็นพระแท้นะครับที่เอามาให้ท่านศึกษาดูแต่ คงถึงยุคต้นๆคงไม่ใช่นะครับนี่ก็เป็นเนื้อเบญจรงค์นะครับ ว่าเอาเนื้อดินโปลีนนะครับที่มาทำกันเป็นพระแท้นะครับองค์นี้เป็นพระแท้ นะครับใส่แล้วมีพุทธคุณนะครับ คล้ายๆสมเด็จสายลุงคงจะมารุ่นเดียวกันนะครับเนื้อหามวลสารนี่โอ้สุดยอดเลยนะครับ แต่คงจะเป็น ยุคหลังของพระซุ้มกอนะครับตาม ที่การศึกษาของผมแล้วตามวิเคราะห์เนื้อหามวลสารนะครับ แต่เนื้อของท่านนี่ไม่ใช่พระปลอมนะพระแท้นะครับให้ท่านได้ดูว่าบางคนก็อาจจะมีอยู่ก็ได้แต่เป็นพระแท้นะครับ พระ ที่มี สีแบบนี้ครับสีก็ กลมกลืนนะครับ แล้วก็เป็น
พืชสวนไม้ดอกไม้ประดับแคคตัสที่กำลังฮิตปลูกการใช้
พระ ตรงนี้เป็นเศษทองเยอะนะครับเป็นทองจริงครับเออเอาเอาไปพิสูจน์แล้วนะเอาไปสอบก็
สี่ห้าหกสองสี่สี่ห้าห้าศูนย์เก้าสี่ห้าหกสองสี่สี่ห้าห้า
เออเป็นทองจริงผสมเยอะนะครับ เนื้อพระ สมเด็จ เอ่อที่หลังตราคุดหรือว่า
ที่มีแต่ของดีไม่เคยเปลี่ยน
สมเด็จสายลุง มาหน้ามาจากรุ่นเดียวกันนะครับกับพระ ซุ้มกอองค์นี้นะครับให้มาศึกษาร่วมกันแบ่งปันความรู้นะครับ
ไม่สอง
เอ่อบอกวันนี้มีพระที่ใครไม่เคยเห็น เอามาให้ท่านได้ชมกันศึกษาร่วมกันกับปู่เนียรคนเมืองพะเยาครับ
สารสกัดจากถั่วขาว
คลิปนี้เป็นคลิปที่สิบสี่แล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่
โรสเป็นวัตถุให้ความหวานแทนน้ำตาล
ช่วยเอามาดูอ่ามาดูตรงนี้อ่านี่มาจากต้นฉบับนะครับนี่สมเด็จ คือคะแนนนี้ผมผมเอาลงไว้ไปแล้วนะอันนี้มาจากจังหวัดกำแพงเพชรนะครับเจ้าของจริงก็เป็นทหาร ได้ภรรยาที่จังหวัดพะเยาเป็นเขยพะเยานะครับแล้วก็ มีพระองค์เล็กในในไม่ใช่นะอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูพระองค์หักหน่อยครับ มาเดี๋ยวดูพระรอดเดี๋ยวพระรอดที่ถึงยุคจริงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปต่อไปดูชมศึกษาพระรอดนะครับนี่ ไอ้ที่เลี่ยมปึ๊ดล้างไม่ได้ไม่ใช่นะครับนี่ต้องมีคราบกุคราบไขนะครับนี่พระรอดพิมพ์ใหญ่นะครับเสียดายที่หักนะครับตรงนี้ อย่างนี้นะครับนะพระรอดไม่ใช่ที่ว่าโอ้เป็นเหลี่ยม ล้างไม่ได้ไม่ใช่นะครับ แต่งเป็นหินนะครับพันกว่าปีแล้วขนาดไม้กลายเป็นหินนะครับอายุพันกว่าปี ครับพิมพ์เล็กเอาไว้ก่อนนะครับเก็บไว้ก่อนว่ากันเดี๋ยวมาศึกษา พระซุ้มกอกันก่อนนะครับ มาไปนะครับ เรา ดูพระซุ้มกอพิมพ์เม็ดกระดุมนะครับ ตามศึกษาตามที่บันทึกประวัติศาสตร์ไว้บางคนว่าพิมพ์จิ๋วนะครับแต่ผมเลือกพิมพ์เม็ดกระดุมนะครับ นี่ครับพระรอดพิมพ์จิ๋วก็มีนะผมรอดมีเยอะนะครับเดี๋ยว คลิปต่อไปนะครับมาศึกษาร่วมกันไปกับพระรอดวัดมหาวันนะอ่ะ เรามาดูตรงนี้ครับ ดูพระซุ้มกอพิมพ์จิ๋วที่ตามว่าแต่ว่าผมพิมพ์กอเม็ดกระดุมดูเนื้อหามวลสารครับถึงแม้ท่านว่า องค์เล็กนิดเดียวนะครับ ถือว่าทำได้สุดยอดนะครับ ดูเนื้อนะครับ หนึบนุ่ม ครับพิมพ์เล็กขนาดนี้ ศิลปะทำมาคนทำมาช่างทำมาสุดยอดจริงนะครับ นี่ครับ นี่ พระ เนื้อถึงยุคนะครับแบบนี้ครับ ศึกษาร่วมกันผมผมมีพระ ในชุดเบญจวัคคีย์เยอะนะครับผมบอกแล้วเฉพาะสมเด็จผมมีหกร้อยกว่าองค์แต่ไม่ได้ว่าเป็นของวัดระฆังหมดนะครับเป็นตั้งแต่สมเด็จใหม่ ถึงสมเด็จ ยุคของท่านนะครับผมเชื่องั้นนะผมเคารพและศรัทธานะครับมีพระซุ้มกอพิมพ์จิ๋วนะครับ แพ็คคู่นะครับมาในตลับเมื่อกี้ตลับ เอ่อเรียกฟอกนะครับออกเงินนะครับ มาจาก เอ่อ จากเจ้าของเดิมนะกำแพงเพชรครับพ่อปู่เขาให้มาแล้วก็เป็นเขยพะเยาบอกว่า ภรรยาแขวนก็ไม่ได้ผมแขวนก็ไม่ได้เอากลับใส่กระเป๋าไปประมาณ เปลี่ยนเป็นผ้าที่แขวนได้ไปเออนี่นี่ตลับต้นฉบับเข้ามาเลยนะครับเนี่ย ได้มาประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วอ้าวพระอันนี้แค่ดูเซตตัวอย่างครับไม่มีกระหนกหรือมีกระหนกทั้งซุ้มกอดำกอแดงมีหมดครับเอาทีนี้มาดูไฮไลท์องค์นี้นะครับที่ให้ท่านได้มาศึกษาร่วมกัน พระซุ้มกอดำที่มีลายกระหนกนะครับ นี่ครับ แต่บอกว่าไม่มี เซียนกำหนดว่าไม่มีมันไม่ใช่ครับทำไมไม่มี ใช่ไหม มีดำก็ต้องมีแดงแดง บอกไม่มีกระหนกไม่มีมาทำไมไม่มีมีหมดนะครับ ใช่ไหมอันนี้ดำไม่ได้ว่า ทำสีขึ้นมานะไม่ได้ดำเอา ไฟไป อบไปอะไรไปอบไฟไม่ใช่นะครับไม่ใช่ว่าดำสีนะดำจริงๆต้องเป็นเนื้อแบบนี้ครับนี่ เนื้อพระรอดดำกันเดี๋ยวคลิปหน้าจะดูพระรอดลำพูนดำ เนื้อแบบนี้เลยนะครับดูดูแล้วเก่งกว่านี้ เออดูนี่พอไหมครับนี่ เนื้อหามวลสารแบบนี้ทรงพิมพ์นี่ปลอมไปทำไมอ่ะใช่ไหมเออเราไม่มีในตำราเซียนเขาอยู่นะ เซียนมีไหมไม่มีลองหามาดูครับ นี่ ผม รักมากครับองค์นี้ผมโอ้โห ตอนเช่ามาก็หลักหมื่นเท่านั้นแหละหลักหมื่นหลายหมื่นอยู่นะครับแต่โอ้ย ยี่สิบกว่าปีก่อนแล้วนะครับ นี่ครับ โอ้โหพิมพ์ทรงอลังการนะครับพิมพ์ทรงนี้ได้สัดส่วนนะครับ สวยงามมากเนื้อหามวลสารท่านดูนะครับนี่ ปู่เนียรฅนเมืองพะเยาชอบพระในชุดเบญจภาคีบางคนเห็นมาบ้านผมเห็นพระเยอะนะครับโอ้โหจะมาส่องพระโอ้โหเยอะเกินไปผมพาผมพาเข้าห้องพระเลยครับ แต่ละอย่างมีหลายร้อยไม่แต่เหรียญเนี่ยหลวงปู่แพ้วนะผมมียี่สิบเหรียญนะครับปีสามแปดเนี่ย เออผมมีทั้งยี่สิบเหรียญนะ ผมเช่ามาตอนนั้น เออดูดิครับคนคนเห็นพระเยอะเนี่ยไปเยอะเขาไม่ส่องโอ้โหเยอะเกินไปไม่ส่อง ถ้าผมแขวนไว้องค์สองส่องแล้วส่องอีกเป็นชั่วโมงยังไม่เสร็จเหรอครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอส่องต่อเอาไปกล่องโอ้โหเยอะไม่ส่องอ่ะ <laughs> คิดลบตลอดไม่คิดบวกเลย ขอบคุณมากนะครับคลิปนี้ผมปู่เนียรฅนเมืองพะเยานะครับ ติดตามตอนต่อไปกับพระ รอดมหาวันนะครับสวัสดีครับ